ลุยไปเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะข้าเกลียดยาเสพติด ข้าเกลียดยาเสพติด เอ้ย เอ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เทปมา 5 4 3 2
ไปจะได้ไหมก่อน
พี่ช่วงที่ถามเป็นอะไรหรือเปล่าฉันได้ยินเสียงปืนดังลั่นไปหมด
โอ้ยสบายมากสบายมาก นี่ไงฉันยังลากเอาตัวไอ้นี่มาด้วยเลย ทุย โอ้ไอ้ขี้โม้เมื่อกี้ข้าเห็นแกกลัวจนหัวหดแกเห็นเหรอ เห็นดิ เฮ้ยไอ้งามไส้นี่ดูมันยิงเสื้อฉันเป็นรู งามไส้ งามไส้
เดี๋ยวดวงไอ้นั่นเกะกะไหมเอ่ย เข้าใจ หันไปสั่งนู่น
มันปืนจนดังขนาดนั้น
เล่นยาวไปอีกทีหันไปสั่งทั้งหมด แล้วเราก็ระวังตัวไว้ โอเค ฉันต้องเล่นให้เขาให้คนดูให้รู้ว่าฉันจะอธิบายยังไงให้คนดูรู้เลยไม่สมมติว่าท่านเห็น ว่ามึงคุยอะไรมา นี่เลย โอเคมาเอาจริง เอาจริงเข้ามาใหม่จะ แล้วส่งซิกไปเลยนะ เดี๋ยวทำมารอนี่ทำส่งซิกไป ดีดีดีรอให้ได้เรื่องเห็นแล้วหลบหน่อย
ไม่เดินก็ไม่เป็นไร เอาตรงนี้ยอดดูไว้
ได้คนเดียวผมเล่นจะยิงไป
Bruh.
เอาอาร์มวิ่งมองพี่อาร์มทางนู้น
โชว์มือด้วยเต้เดี๋ยวมันวิ่ง
君の虜になってしまえばきっと。
วิ่งไปหน่อยเร็วเสียงมันดังเชฟ มองไปทางโน้นนะลูก4 3 2เฮ้ยตามไม่ทันเว้ยทางนี้เว้ยครับ รอดไหม รอดไหม ผ่านนี่ผ่านนี่สองกล้องเลยสองผ่านนี่
มึงเล่นดีเว้ยแต่ไม่มีกล้องมึงเล่นดี สงสัยไม่ต้องใช้กล้องถ่ายแล้วมั้งมึงเนี่ยดูเลย
เอ๊ะครับปุ้ย